ค่ำคืนนั้น ปกติฉันไม่เคยกลัวความมืด แต่คืนนี้มันช่างเงียบเหงาจนน่าอึดอัด เสียงจิ้งหรีดก็เงียบสงัดผิดปกติ ฉันนอนพลิกไปพลิกมาบนเตียง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบ้านหลังเก่าที่ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ จะมีความรู้สึกแปลกๆแบบนี้ ฉับพลันนั้นเอง เสียงอะไรบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากข้างนอก เป็นเสียงเหมือนคนกำลังลากอะไรหนักๆมาตามพื้นดิน ดังแกรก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 ช้าๆ แต่มั่นคง ฉันสะดุ้งเฮือกลุกขึ้นนั่งทันที หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก เสียงลากนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มาหยุดอยู่ใต้หน้าต่างห้องนอนของฉัน ความมืดภายนอกทำให้มองไม่เห็นอะไรเลย ได้แต่จ้องเขม็งไปที่หน้าต่าง หวังว่ามันจะเป็นแค่หมาจรจัด หรือไม่ก็เป็นแค่กิ่งไม้ที่ลมพัดมา แต่เสียงนั้นมันไม่ใช่ เสียงนั้นมันช่างแห้งผาก เหมือนมีบางอย่างกำลังถูกลากไปมาอย่างทุลักทุเล จู่ๆ ฉันสะดุ้งเฮือก ลุกขึ้นนั่งทันที หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก เสียงลากนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มาหยุดอยู่ใต้หน้าต่างห้องนอนของฉัน ความมืดภายนอกทำให้มองไม่เห็นอะไรเลย ได้แต่จ้องเขม็งไปที่หน้าต่าง หวังว่ามันจะเป็นแค่หมาจรจัด หรือไม่ก็เป็นแค่กิ่งไม้ที่ลมพัดมา แต่เสียงนั้นมันไม่ใช่ เสียงนั้นมันช่างแห้งผาก เหมือนมีบางอย่างกำลังถูกลากไปมาอย่างทุลักทุเล จู่ๆ ฉันได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบา ดังมาจากนอกหน้าต่าง ฟังดูเหมือนคนกำลังหอบเหนื่อย แต่ก็มีความเย็นเยือกแฝงอยู่จนขนลุกซู่ไปทั้งตัว แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เงาตะคุ่มๆสูงใหญ่ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นที่ขอบหน้าต่าง เป็นรูปร่างที่ผิดปกติ ไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ มันดูผอมเกร็งจนผิดธรรมชาติ แขนยาวๆ ยื่นเข้ามา เหมือนกำลังจะควานหาอะไรบางอย่าง สายตาฉันเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด พยายามจะตะโกนเรียกใครสักคน แต่เสียงมันติดอยู่ที่ลำคอ ฉันเห็นมันค่อยๆ ยกมือขึ้น มันไม่ใช่ฝ่ามือธรรมดา แต่มันมีเล็บยาวๆ สีดำขลับที่โค้งงอเหมือนกรงเล็บสัตว์ร้ายกำลังจะตะปบเข้ามาที่กระจกหน้าต่าง วินาทีนั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดึงพลังชีวิตของฉันไป ความเย็นเยือกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่เงาธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่กำลังจะพรากทุกอย่างไปจากฉัน ทันใดนั้นเอง เสียงหาเห่าหอนดังลั่นมาจากทุ่งนาข้างบ้าน แสงไฟจากบ้านข้างๆ ก็สว่างวาบขึ้นมา ฉันรีบกระโดดลงจากเตียง วิ่งไปปิดผ้าม่านอย่างรวดเร็ว พลางซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม สั่นเทาไปทั้งตัว เงาตะคุ่มๆนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิม แต่เสียงลมหายใจแผ่วเบานั้นยังคงก้องอยู่ในหูของฉัน ฉันไม่กล้าแม้แต่จะขยับ จนเช้าวันใหม่มาถึง ฉันรู้ดีว่าคืนนั้นฉันเจอดีเข้าให้แล้วจริงๆ